แป๊บนึง
เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ย รอมันยืดก่อนนี้ก่อน
ฮะ กูใส่ไข่
เอาเอาที่มึงสบายใจเลย
ไอ้เมื่อไรไอ้เมื่อไรสดปะ
อันนี้กินได้ยังเนี่ย
มาไลฟ์สดไลฟ์สด
ได้แล้วกินได้แล้ว
ไอ้นัทกดไลฟ์สดเลย
ป้าแมว
ใช่เหรอไอ้นัทมีอะไรสดด้วย ทำอะไรอ่ะ
แต่เรากินแบบควายผีว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูขอใส่ไข่ก่อน
ดูมันดูมัน
กูใส่ไข่ไอ้ภูริ นิดนึงขอนิดนึง
โอ้โห
นิดนึง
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 มันไม่เป็นไรเพื่อนหมดก็สั่งใหม่
เฮ้ยทำไมอ่ะพวกมึงอยากกับคุยนะเนี่ย
เออพีชอบน้ำว้าพีชอบน้ำหวาน
นิดนึงไงเพื่อน
เอ้า
โอ้โห
ครับ
ป้าแมว
โอ้โห
ป้า แม่ง
สั่งมันเยอะๆแดกคนเดียวนะ
ไอ้กีตาร์อิ่มแล้วพอ
ฮะ
หมูลาวาไหมหมูลาวา
ตั้งโหดจังวะ
ลาวาอยากไอ้สั่งหมูลาวามา
เนี่ยหมูลาวาไอ้พวกนี้
ฮะจะสั่งมาเต็มโต๊ะน้ำที่อะไรกูไม่อยากนอนอยู่บนกล่องหูเลย
นี่ นี่หมูลาวา
โอ้โอ้โอ้ขอบคุณมากเพื่อน เฮ้ยนี่ไม่ต้องสั่ง
ดู โอ้โหมึงทำไข่เจียวเหรอเพื่อน
คนเลยวะ ไข่เจียวไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดาไข่เจียวชีสอะไรเงี้ย
มึงจะทำไข่เจียวเหรอ
เดี๋ยวฟัก เอาเราเขี่ยเขี่ยลงเหรอเออมึงเอามือหยิบทำเพื่อ
กินได้ลงหม้อ มัน มันก็สุกเหมือนกัน มันลงหม้อมันก็สุกมันร้อนไง เฮ้ยมึงเอาไงวะ ฮะ
ใจเย็นป้ากินก่อน ใครมาใส่ผักไว้
ไอ้สัตว์แก่แล้วกู
แล้วมึงจะไปตลาดโอโซนไหมเนี่ย
ไป
บุคคลอะไรนะป้า
กูบอกกับมึงนะ
กูใช้พลังจิตวิทยานะ
ป้า
โอ้ยเหี้ยคนมีอะไรให้คนมาโดนเนี่ย
สายเกม
ขอโทษ ใส่เลยปะใส่ตอนไหน
เนี่ยมันจะหวยใช่ปะ
ใส่ตอนที่ไม่มี เนื้ออยู่นะ
เอ๊ะยังไม่ได้แดกเลย
อันนี้ก็กินได้ใช่ไหม
บ้านจอกโทรมา
ฮะ
พยายามแดกฝั่งน้ำให้หมดอ่ะ
ใครไม่รู้
ฝั่งเนี้ยสุกยัง
ยังไม่สุกไอ้เหี้ย
กูหาเนื้อไม่เจอเลย
สุกเนื้อสุกแล้ว
เติมน้ำให้พี่หน่อย น้ำเปล่า
ไม่กูหาไม่เจอเลย
ยี่ออกไม่ได้
หาอะไร
ตัวใหญ่ ไป
ไปเลยละแปดไอ้เหี้ย
ก็มาก่อนก็มาก่อนเดี๋ยวให้
เนื้อไม่สุกกูจะพูดอะไรเถอะ
ลงไปเลยลงไปเลย
ภูริเราเป็นห่วงอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมขี่รถนัดไปครับ
ภูริเราเป็นห่วงอ่ะ
แล้วก็ตอนกลับเดี๋ยวผมไป ตอนกลับเดี๋ยวผมขี่รถเตอร์เตอร์ไปโอโซนแล้วก็เดี๋ยวให้มารับด้วย
ฮะ มาแล้วเปล่านะ
จับอะไร
จับกระเป๋า
ไข่มนุษย์
ใครในกล้อง ใครอยู่ในกล้องมาดูดิ
นะ
โคตรหล่อ
กูทำไมน้ำมันเต็มเนี่ยเพื่อน
เก๋
ทำไมน้ำเต็ม
พีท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 มานี่ก่อนพีท
ไม่ใช่มากินได้ป่ะ มีคนเอามาลงไง
พีทมานี่ก่อน
กูเทเข้ากูเทเข้าถ้วยเลย
เรียบร้อย
กูกำลังจะบอกว่าฝากกดน้ำให้กูหน่อย
เรียบร้อย
ไปไกลเลยเดี๋ยว
เฮ้ยอีคิวอาจจะมากินที่นี่ก็ได้
แต่เชื่อไหมโคตรอูมามิอ่ะ
ไม่ปวดท้องแล้ว
ฝั่งเนี้ยน่าจะสุกแล้วมั้ง
มันโอเคมากถ้ากูจองห้าคนแล้วเพิ่มอีกคนหนึ่งมา
ไอ้บุรีเอ้ย
หืม
ไอ้ กินโปรโมทให้เขาหน่อยดิติตีน้อยอ่ะ
ยังไงวะ
อ่ะเดี๋ยวกู โลโก้มึงต้องโปรโมทกินเฟรนช์ฟรายแล้วโปรโมท
โปรโมทตีน้อยลั่นจัด
วันนี้เริ่มหมดยัง
ไอ้เหี้ยมันรู้สึกแบบเวลากัดเฟรนช์ฟรายใช่ป่ะกัดปุ๊บอ่ะ
ครับ
มี texture texture texture
ไอ้
พี่ฝากเติมน้ำเติมพี่
ของมัน
เออลืม เฮ้ยน้ำข้าวหมู
เออไอ้นัทน้ำมึงอะ
มึงละมึงล้าง มึงใช้แรงงานเด็กไม่ได้นะเว้ย ต้องไปเติมเองดิเพื่อน
ได้ได้ได้เติมเองได้ กูโตแล้ว
ใช่
จะกินหมูย่างวะกินไหนทำไม่กิน
เฮ้ยใครตีขา
โอ้ยโอ้ยไข่
ได้ได้นะไม่ต้าหมูย่างอะ
โอ๊ะ
ขาที่สามละหมดละ
หมดแล้วใช่ปะ มึงก็เทลงไปเลยไม่ได้เหรอวะ เรื่องของกูปะเนี่ยมึงจะไว้ใส่ชีส
กูจะทำไข่ตุ๋นครับ
เออเอาที่มึงสบายใจ
เออก็กูสบายใจ
อิ่มแล้วว่ะ
อ่ะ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 
หยอกเล่น ไอ้แบบกูยังไม่ทันกินหมูเลยกูเพิ่งดมอ่ะ
กูยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ดมก็อิ่มแล้วอ่ะ
ว่าเดี๋ยวมันก็ไม่พอ
กินนิดเดียวพอกินนิดเดียวพอ
คนได้แม่ง
นิดเดียวพอนิดเดียวนิดเดียวพอ
นิดเดียวพอพอ
นิดเดียวพอ
ถูกละ
เอ้ยใครไปเอาเอามานี่ไปใช้อ่ะเออ
โอ้
เอ็มโต๊ะมาแล้ว
จบไปอ่ะ นี่มาปกติ ชอบตก
เอ้ยไอ้ผาผา
ผาผาผา
อันนี้ใหญ่ไหม
ใส่
ใส่เลยใส่ใส่ฝั่งขาว
ไหน
เออแล้วแต่มึงอ่ะใส่ใส่ไม่ทำ
ฝั่งขาว